สวัสดีครับพี่น้องครับกมลสวัสดีเพื่อนก่อนสวัสดีสมาชิกก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นไลฟ์รอบที่2นะครับก็ กมลจะให้เดี๋ยวให้กมลดูข้างหลังให้นะครับอยู่ในปั๊มเดี๋ยวผมจะออกไปถามอีกทีหนึ่งนะครับว่า พอดีเรายังไม่ได้ออกไปจากตรงจุดตรวจของเขาเลย แต่ก็มีประชาชนคนที่เขาพักอาศัยอยู่ในย่านนี้ซึ่งเป็นสมาชิก ของเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับว่า พอเราไปสอบถามเขาดูไลฟ์เราอยู่นะครับเขาบอกว่า พอเห็นเราสัมภาษณ์ว่าเน้นหนักเรื่องการเมาแล้วขับทีนี้มันก็จะมีการเป่าแอลกอฮอล์ขึ้น อันนี้มันก็มีประชาชนที่พักอาศัยในย่านนี้นะครับก็ถามมาด้วยความเป็นห่วง เป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ามีการวัดแอลกอฮอล์โดยใช้เครื่องวัด เครื่องเป่าแอลกอฮอล์เนี่ย <coughs> เกรงว่า มันถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนหลอดละคนก็จริงนะครับแต่ทีนี้ว่ามันก็เครื่องตัวเดียวกันอันนี้คือข้อห่วงใยของประชาชนที่เขาพักอาศัยอยู่ในย่านนี้นะครับ ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะสอบถามเจ้าหน้าที่ให้กับพี่น้องเรานะครับ เพราะว่าถ้ามันตอนนี้สมุทรปราการมันมีการแพร่เชื้อนะครับ ก็เนื่องจากว่าทาง ข่าวที่บอกว่า ตอนนี้แม่ค้า ที่ขายของข้างทาง หากับข้าวกินก็ลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าโดนสั่งห้ามนั่งทานแล้วล่ะครับที่จังหวัดสมุทรปราการเพราะนั้นก็ จะเป็นประเด็นเดี๋ยวนะครับผมไปถามให้ประชาชนสักนิดนึง นะครับเนื่องจากว่ามีประชาชนถามมานะครับ พี่ครับ <laughs> ไม่คุยด้วย นะครับ เดี๋ยว พี่ครับเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าหน้าที่นี้จะใครพอที่จะให้ข้อมูลได้บ้างครับ ข้างในใช่ป่ะโอเคขอบคุณมากครับ อันนี้ จะขอคุยกับใครรับผิดชอบด่านนี้บ้างครับ
ห้องเนี่ยครับ
ฮะ
ร้อยเวร
ร้อยเวรใช่ไหม อ๋อร้อยเวรผู้หญิงเหรอ
คือเขาก็เมื่อเช้า มีงานเรามาให้
<coughs> ร้อยเวร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามผู้หมวดนิดนึงพอดีเมื่อกี้นี่ประชาชนที่อยู่ในย่านนี้นะครับเขาเป็นกังวล เรื่องว่าพอดีผมถ่ายทอดสดไปว่าตรงนี้จะมีการวัดแอลกอฮอล์
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าจะมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ใช่ไหม แล้วทีนี้ว่าสมุทรปราการเราเนี่ยเนื่องจากว่า ปัญหาเรื่องโควิด นะครับถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนหลอด หนึ่งหลอดต่อหนึ่งคนแต่เครื่องมันตัวเดียวกัน นะครับแล้วทีนี้ถ้าเราเนี่ยขนาดเราปิดปากเนี่ย เราก็ยังเป็นกังวลว่ามันจะเล็ดลอดเข้าไปได้ไหม มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเฉพาะหลอดที่เราใช้อากาศเป่าเข้าไปแต่ทุกคนเป่าเข้าไปนี่คือ ที่เราเป่าเข้าไปมันอยู่ในเครื่อง แล้วถ้าเป็นการตรวจวัดอย่างนี้แล้วคนที่เขา เป็นกังวลอยู่ตอนเนี้ย รู้สึกว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ตลาดอะไรแถวบางปูเนี่ยเขาจะห้ามประชาชนนั่งทานแล้วนั่งทานหมายถึงว่าร้านที่ขายข้าวใช่ไหมฮะนั่งห้ามมีโต๊ะนั่งทาน
ห้ามนั่งร้าน
และทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าสภ.บางพลีแล้วเรามาวัดแอลกอฮอล์โดยใช้เครื่องตัวเดียวกัน แต่หลอดมันเปลี่ยนเฉพาะหลอด
เปลี่ยนหลอดใช่ใช่
แล้วทีนี้ ผู้หมวดรับประกันได้ไหมล่ะว่ามันจะปลอดภัยจากการแพร่เชื้อระบาด
อืม
ทางนี้ทางผู้ใหญ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้การแนะนำยังไง
เพราะอันเนี้ยคือทางผู้ใหญ่เขาก็สั่งการมาอีกทีอะพี่
แล้วทีนี้เรา
คือก่อนนั่นก่อนที่จะเป่าหลอดอะมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งที่เป่าแบบ เป่าเป่าเป่าไม่ได้อมหลอดอะพี่เป่าแบบเป่าลมเข้ารูเล็กๆแล้วมันก็จะขึ้นว่ามีหรือไม่มี
อ่า อ่า อืม
อันนี้ก็ตัดไประดับหนึ่งแหละ ใช่ไหมคนที่ไม่ที่ขึ้นว่าไม่มีก็ไปใช่ไหม
อ่า อ่า แล้วนี้ก็นี่แหละที่
ส่วนคนที่ขึ้นแอลกอฮอล์ใช่ไหมก็ต้องไปเป่าไอตัวหลอดต่อเพื่อรันตัวเลขว่า
อ่า
มันเท่าไหร่
อันนั้นมันที่เขาโทรมาถามผมตะกี้นี่เพราะว่าเขาโทรมาถามคือหลอดน่ะเข้าใจว่ามันต้องเปลี่ยนคนละ
เปลี่ยนอยู่แล้วพี่หลอดนะเปลี่ยนอยู่แล้ว
เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ตัวเครื่องไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ
ตัวเครื่องเหรอ ตัวเครื่อง
ตัวเครื่องเราไม่ได้เปลี่ยน ใช่ไหม แต่ละคนเนี่ยเอาลมเข้าไปผ่านเครื่องตัวนั้นแต่เปลี่ยนเฉพาะหลอดสีขาวทิ้งแค่นั้นเอง ที่เขาเป็นห่วงอยู่ตอนนี้คือเป็นกังวลมากกับว่าถ้าสมมติว่าเป็นการเป่าแอลกอฮอล์ซึ่งเครื่องมันตัวเดียวกัน แล้วเราจะปิดปากทำไมงั้นอ่ะใช่ไหม ถ้าลมถ้าอากาศหายใจไปการไอการจามน้ำลายอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีผลเราจะปิดปากทำไม อันนี้ไปถอดหน้ากากออกแล้วก็เป่าอากาศเข้าไปแล้วรู้ได้ยังไงว่าอากาศนั้นมันจะไม่เป็นการแพร่เชื้อ
หลอดมันมีตัวไอ้นี่อยู่นะพี่ อันนี้ก็เลย
ตัวเครื่องมันตัวเดียวกันความ
ใช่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 หมายถึงว่าหลอดตรงปลายหลอดมันจะมีไอตัว กรองอ่ะไม่งั้นน้ำลายก็เข้าเครื่องหมดถูกไหมพี่ ใช่คือหลอดมันไม่ใช่หลอดเหมือนหลอดเราดูดน้ำที่แบบโป่ง
เขาเข้าใจ
มันก็ต้องมันตรงปลายมันก็จะมีตัวกรองระดับหนึ่ง ไม่ให้น้ำลายหรือว่าละอองไอ้น้ำลายของเราเนี่ยมันเข้าไป
แล้วทีนี้ไอ
แล้วทีนี้เรามันก็จะเข้าไปแต่ลมใช่ไหมลม
อันนี้ที่เราสองคนเนี่ยกำลังใส่หน้ากากคุยกันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอากาศนะมันไม่ใช่แค่น้ำลายอากาศหายใจนี่ก็เป็น
น้ำลาย
คือตอนนี้กลัวกันไปหมดแล้ว
ก็คือค่ะ
เพราะว่าประชาชนดูผมอยู่เมื่อเช้าเมื่อกี้เนี่ยที่สัมภาษณ์นายกไปอ่ะ พอเห็นว่าจะเป่าแอลกอฮอล์เขาเลยโทรมาถาม อยากจะให้ผู้หมวด ตอบประชาชนให้หายข้องใจว่าเอา เป่าที่นี่รับรองไม่ติดเชื้อโควิดแน่เอา
โอ้ยแป๊บนึงพี่เดี๋ยวขอถาม จราจรแป๊บนึงเขาไปกันหมดแล้วนี่ แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ครับ <laughs> ถามดู
ฮัลโหล
ก็ ประชาชนเป็นกังวลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เครื่องมันเครื่องตัวเดิมนะครับเครื่องตัวเดิมแล้วทีนี้ว่า ผมกำลังจะออกไปจากจุดตรวจเขาแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่าเอ้า พอประชาชนถามมาแล้วมันเป็นเหตุเป็นผลน่ะ ใช่ไหมฮะมันเป็นเครื่องตัวเดียวกันน่ะนะครับ แล้วต่างคนต่างมาเป่าอ่ะใช่ไหมฮะ พอต่างคนต่างมาเป่า เนี่ยฝ่ายปกครองที่มาอยู่ร่วมด้วยนี่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่า <coughs> การเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยต่างคนต่างเป่าเข้าเครื่องเนี่ย รับรองได้ว่าไม่ติดเชื้อแน่นอนอย่างเงี้ยมีใครกล้าการันตีได้ไหมครับนะครับ เพราะต่างคนต่างผวากับเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่แล้วนะครับ เมื่อประชาชนฝากถามเราก็ถามให้ครับนะ เราก็ถามให้ เดี๋ยวจะหาคำตอบจากเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าที่ผมหยุดถามให้นี่ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ออกจากจุดตรวจเขาเลยนะครับพอดีมี ประชาชนถามมาหลายสายมากนะครับนะ หลายคนมากที่โทรถามเข้ามาบอกว่าเอ๊ะถ้าเครื่องมันตัวเดียวกันแล้วจะทำยังไง มันไม่มีเครื่องที่จะบอกว่าเครื่องคนละตัวนะ นะ ฝ่ายปกครองก็มาครับ แต่นายกไปแล้ว นะนายกไปแล้ว <laughs> ให้โอกาสผู้หมวดนะครับให้โอกาสผู้หมวด ส่วนผู้ชายไปแล้วนะครับเป็น สถานีตำรวจชุมชนบางปลานะครับเป็นบางปลา นะครับ ก็ในเมื่อว่าเราตกใจกับโควิด -19 แต่มันก็ผวากับเครื่องเป่าแอลกอฮอล์นะครับ เราก็ผวานะครับเป็นผมเองผมก็ยังรู้สึกไม่นี่เลยนะครับว่าเอ๊ะ เราอุตส่าห์ใส่แมสแล้วอยู่ๆเพื่อพอมาถึงด่านตรวจเพื่อก็จะ เปิดปากถอดแมสแล้วก็เป่าเข้าเครื่องกันเดียวกันนะครับ ตกใจครับ <laughs> พอประชาชนถามมาเราก็ตกใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องถามครับ หาคำตอบให้พี่น้องก่อน นะ เอาถ้ามีใครกล้าการันตีกับผมว่า ไม่สามารถที่จะ มาถ้าเป่าที่นี่แล้วไม่ติดเชื้อเนี่ยเอา มีใครการันตีได้บ้าง นโยบายของผู้ใหญ่เราเข้าใจนะครับ เพื่อ ลดอุบัติเหตุอะไรตามต่อมีอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้นะครับ ผู้บังคับการเดี๋ยวต้องถามผู้บังคับการแล้วล่ะครับ ถ้าเป็นการเป่าเครื่องเดียวกันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่การที่จะ เอาน้องไปขี่ย้อนศรแล้วน้องเอ้ย ขี่ย้อนศรตรงหน้าด่านเลยตายเลย อย่างนี้มันไม่ใช่ ผมมองว่ามันไม่ใช่การ ป้องกันโควิดแล้วนะครับนะ เพราะว่ามันอันตรายครับนะเราอุตส่าห์ใส่แมสกันแล้ว อยู่ๆปุ๊บมาเปิดปากเพื่อที่จะเป่า แล้วใครจะไปรู้นั้นลมละลายมันค้างอยู่ในเครื่องนะครับ ร้อยตำรวจโทหญิง รู้สึกว่าจะหาคำตอบให้ผมไม่ได้มั้งครับนะ รู้สึกจะหาคำตอบให้ผมไม่ได้มั้ง ก็มีทั้งสาธารณสุขแล้วก็ฝ่ายปกครองมาร่วมนะครับ อยู่ข้างในนี่ครับ ยังไม่เป่าครับยังไม่เป่า อยู่ข้างในนี่เยอะเลยนะครับมีทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ ตำรวจนะ เดี๋ยวเราดูว่าผู้หมวดจะมาตอบยังไง เพราะว่าเกรงเราเกรงกลัวเชื้อโควิดมากๆนะครับ เพราะว่าโควิดตัวใหม่มาเนี่ยมัน เขาบอกว่ามัน สามารถทำให้เสียชีวิตเร็วขึ้นนะครับ เอาผมหมดเดินหายไปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอคำตอบนะครับรอคำตอบพอดีมีกมล อยู่ข้างหลังอยู่นะครับ ก็ถามดูนะครับถามดูว่า จะมีคำตอบยังไง นะครับ เพราะว่ามีรถสื่อมวลชนรถช่อง7อยู่ด้วย <laughs> นะครับมีรถช่อง7อยู่ด้วย เขาก็มาทำข่าวเขานะครับเราก็ทำข่าวของเรานะครับ ในเมื่อว่าประชาชนก็สงสัยเราก็ถามให้ ผมหมวดมีคำตอบว่ายังไงบ้างครับ เอาขอคำตอบนิดนึงเพราะว่าเราก็เป็นห่วงโควิดกัน แล้วถ้าสมมติว่าเครื่องตัวเดียวกันเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะปลายหลอดมันเฉยๆมันป้องกันอะไรไม่ได้ พวกเราทุกคนนั่งปิดปากกันเพื่อไม่ให้อากาศมันพุ่งเข้าหากันใช่ไหม แต่เครื่องมันตัวเดียวเปลี่ยนเฉพาะหลอดนี่ผมว่าไม่ปลอดภัยแน่ แล้วไม่มีใครการันตีได้ว่าถ้าเป่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่ติดเชื้อ ถ้าเกิดติดเชื้อมามีใครรับผิดชอบชีวิตของชาวบ้านได้บ้าง นะครับเป็นนโยบายผมเข้าใจ นโยบายเพื่อป้องกันลดอุบัติเหตุที่เข้าใจ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าโควิดมันแพร่กระจายไปสมุทรปราการนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวบ้านผมอยู่ที่นี่ นะครับแล้วสมุทรสาครเอาแรงงาน ชาวเมียนมามาทิ้งที่บ้านเรา นะ บ้านเราแทนที่มันจะปลอดภัยตอนนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว ก็ยังจะ ถ้าเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยผมว่าอันตรายอ่ะ เดี๋ยวรอคำตอบนิดนึงนะครับ รอคำตอบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามี ฝ่ายปกครองสาธารณสุขมาร่วม นะครับการตั้งหรือการ ให้ ความร่วมมือน่ะ ถ้าประชาชนเข้าผวามันก็ธรรมดาต้องหาคำตอบอะครับ แต่ถ้าไม่มีคำตอบให้มันก็ผมว่ามันก็ไม่ควรนะครับ งั้นจะใส่ทำไมแมสอ่ะ ใช่ไหม แล้วนายกท่าน อันนี้จริงๆผมจะไปแล้วนะ <laughs> คือสะดุด ยืนอยู่กับกมลไม่ถึง20นาทีมีโทรเข้ามาเป็น 20-30 สายนะครับก็พูดประเด็นเดียวกัน นะครับพูดประเด็นเดียวกันตรงที่ว่าเรามาเปิดปากเพื่อที่จะให้ตำรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย ชาวบ้านเขามองเห็นว่ามันอันตรายนะครับอันตรายมากๆนะครับ ผู้หมวดเข้าไปโทรข้างในยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ยังหาคำตอบให้ผมไม่ได้ ถ้ามีใครติดเชื้อตรงด่านท่านนี้ <laughs> ผมว่า มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอานะครับนะ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอา จากที่เขาไม่ติดถ้าเกิดว่ามีประชาชนมาติดเชื้อตรงนี้แล้ว เราจะบอกกับชาวโลกว่ายังไงอะครับนะ ผมรู้ว่าท่านห่วงประชาชน นะครับ นโยบายคือนโยบายเมาไม่ขับหรืออะไรเงี้ยเรา เข้าใจในเจตนารมณ์ของนโยบายนะครับ แต่ถ้าเป็น อย่างอื่นเราไม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมพูดเองนะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะประชาชนเป็นคนโทรมานะครับเป็นคนโทรมาหลายสายเลยเมื่อกี้นี่นะครับขนาดอยู่ที่อยุธยาก็ยังโทรมาถาม นะครับสมาชิกเราอยู่ทั่วโลกนะครับ อยู่ทั่วๆไปแล้วเขาก็โทรมาพูดคำเดียวกันนะครับ ว่าถ้ามีการเป่าแอลกอฮอล์โดยใช้เครื่องตัวเดียวกันเนี่ยมันจะปลอดภัยยังไงนะครับ หาคำตอบให้ประชาชนให้ได้ครับ ถ้าคิดจะวัดแอลกอฮอล์ของพี่น้องประชาชน ก็ไว้มีเจ้าหน้าที่ไปถ่ายทะเบียนรถผมนะครับ มีการไปถ่ายทะเบียนรถผม แต่กมลดูให้อยู่นะครับกมลดูให้อยู่ <laughs> ที่บางพลีที่บางพลีนี้ ค่อนข้างที่จะ มีประเด็นพอสมควรนะครับ <coughs> ยังก็คือตอนนี้ <laughs> เจ้าหน้าที่ยังไม่ออกมานะครับยังไม่ออกมาก็ใช้แผ่นป้ายนี้ นั่งอยู่ข้างหลังแผ่นป้ายนี้นะครับหลายคนนะครับ นั่งอยู่ ข้างหลังแผ่นป้ายนี่นะครับ ก็ต้องหาคำตอบให้อะครับต้องหาคำตอบให้ชาวบ้านเพราะว่า ผู้ใช้แรงงานที่ ไม่ได้กลับบ้านนะครับก็ยังอยู่ที่บางพลีในเขตเทพารักษ์นี่ยังเยอะอยู่นะครับ อันนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐถ้าออกมาตามนโยบายของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ครับว่า ถ้าเป็นการป้องกันคนเมานะครับมัน จะใช้วิธีไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือว่าการป้องกันการแพร่เชื้อระบาด เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ อ้าว น้องจราจรครับ น้องจราจรรถชนกลวยครับ รถชนกลวยไฟครับ เดี๋ยวหลอดไฟแตกครับ <laughs> เดี๋ยวรถ10 ล้อเหยียบ ตั้งทีไปเปล่า <laughs> เนี่ยที่สามร้อยยอดทำไมเนาะ <laughs> เราแจ้งความไปนะครับก็อย่างนี้แหละครับ ทางมันแคบกฎหมายทางหลวงก็ห้ามตั้งวาง นะ ที่สามร้อยยอดก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะครับมีความคืบหน้ามาแล้ว นะครับ ผู้หมวดขอคำตอบแล้วผมจะไป
คืออย่างนี้พี่
ครับ
เวลาที่เราจะเป่าแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ครับผม
ก่อนที่จะใส่หลอดเนี่ยเราให้ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเสียบหลอดให้เขาเป่าเสร็จปุ๊บเขาเป่าพืดเดียวเดียว
อ่า
เสร็จปุ๊บเราเอาหลอดออกแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทิ้งไว้
อ่า
ทิ้งไว้ก่อน
คือหมายถึงว่า
ฉีดที่เครื่อง
ฉีดเข้าไปในเครื่อง
ใช่ฉีดที่
แล้วทีนี้เอาว่าถ้าฉีดเข้าไปในเครื่อง มาตรวัดหรือกราฟที่จะวัดเนี่ย
ไม่มีผล
ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
จากการที่เราไปอบรมกันมาเนี่ยการที่เราฉีดไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้มีผลให้
ให้ตัวค่าวัด
ตัวเลขมันขึ้น ไม่มี
ก็คือว่ายืนยันว่าผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าอย่างนี้ปลอดภัย
ใช่
คราวนี้ก็อย่างนี้แหละจะได้บันทึกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่า เขาไม่ป่วยถ้าเกิดว่ามันมีคนร้องเรียนมาว่าเนี่ยมันมาติดเชื้อตรงนี้มันก็จะได้บอกว่า ทั่วไปเขาจะได้รู้ไง
เราป้องกันแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วป้องกันแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้คือมีใครรับรองให้ได้ว่ามันปลอดภัยแน่นอน
ค่ะแล้วก็ก่อนเขามาเป่าก็ล้างมือเรียบร้อย
โอเคก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่
ก่อนเป่า
แต่บอกไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่าประชาชนถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่อง การแพร่ระบาดของเชื้อเดี๋ยวผมจะลองถามผู้บังคับการดูว่าอย่างนี้ปลอดภัยจริงหรือไม่การเอาแอลกอฮอล์ไปพ่นเข้าเครื่อง มันทำให้กราฟที่จะวัดออกมาค่าการวัดแอลกอฮอล์เนี่ย มันจะเป็นกลางหรือไม่นะครับเพราะเราวัดแอลกอฮอล์จากไอเนี่ย ตัวนี้ อันนี้คือแอลกอฮอล์เหมือนกัน
อ่าใช่
ถูกไหม แล้วทีนี้ถ้าพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอคนไม่เมามันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นวัด
โอ้
เข้าไปแล้วมันจะเมาไหม
ไม่เมาพี่
ถ้าสมมุติว่าเอาแอลกอฮอล์ไปพ่นเข้าเครื่องแล้วอ่ะ
เออเออ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ก็แล้วแต่
ถ้าขึ้นอย่างละอย่างก็หนึ่งสองแค่นั้นนิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้าไม่ใช่ดิถ้า1หรือ2ก็เท่ากับว่าแอลกอฮอล์หรือค่าของแอลกอฮอล์มันก็ไม่ใช่คนเมามันเมากว่าแอลกอฮอล์ ใช่ไหมเพราะว่าท่านเอาแอลกอฮอล์ไปพ่นเข้าเครื่องแล้วอ่ะ
มันคนละไอ้นี่กันพี่
เอาก็แล้วแต่ผู้หมวดแล้วกันเพราะผมรู้ว่าผู้หมวดอึดอัดที่จะตอบเพราะว่าอำนาจการตอบจริงๆเนี่ยมันต้องคือเหมือนกับว่าผมเข้าใจ
ใช่
นะว่าผู้หมวดตอบไม่ได้หรอก เพราะว่าอันนี้มันก็คือแอลกอฮอล์ท่านเอาไปพ่นเข้าเครื่องมันก็ขึ้นแล้ว1 หรือ 2% ที่ผู้หมวดพูดตะกี้เนี่ยมันไม่ใช่คนเมามาแต่มันเครื่องคุณเมาแอลกอฮอล์แล้ว 1% แล้ว ใช่ไหมอย่างนี้ยังจะวัดประชาชนต่ออยู่ก็ตามสบาย นะครับขอบคุณผู้หมวดมากครับ
ค่ะ
นะ เดี๋ยวจะรอดูนะครับก็ถ้าตอบอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้ว นะครับ ไอการพ่นเข้าเครื่องนี้ ค่าของมันอาจจะขึ้นแค่1 หรือ 2% อย่างเงี้ยนะครับท่านจะวัดยังไงอ่ะ ในเมื่อว่าคนกินเหล้าไม่ถึง แต่มันเอา แอลกอฮอล์พ่นเข้าเครื่องแล้วมันขึ้นแล้ว1 หรือ 2% อย่างเงี้ย ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ ดูเอาแล้วกัน บางทีก็บางที ตลกดีเหมือนกันนะครับโอเคก็ถือว่าจบไลฟ์นะครับพี่น้องจะได้ความรู้หรือไม่ได้ ก็สุดแท้แต่ เอาละในเมื่อคืนนี้มันก็น่าจะนี่แล้วนะครับเราได้คำตอบแบบคลุมเครือมากนะครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ